สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตอนนี้เราอยู่กับไม้ฮวงหัวลี่นะฮะไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านผู้ชมดูขึ้นไปข้างบนนะฮะตัวนี้ของแท้ 100% เลยเนี่ย ปลูกมาอายุกี่ปีครับ
4 ปีครับ
อ๋อคุณนิวัฒน์นะฮะ
ครับวิวัฒน์น้ำแก้วครับ
คุณวิวัฒน์นะฮะ4 ปี4 ปีได้ขนาดนี้นี่ถือว่าโตเร็วไหมฮะ
เร็วครับปล่อยตามธรรมชาติเลยครับไม่
เร็วเนาะเนี่ย อันนี้คือไม่ได้มีอะไรเลยปลูกไปกี่ต้นฮะรวมไปแล้ว
มี ปลูกไว้40 ต้นครับ
40 ต้นนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ40 ต้นเนี่ยมูลค่าก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะถ้าเราทิ้งไว้อายุนานๆหน่อยนะครับ15 ปีนี่ก็หลายล้านบาทนะท่านผู้ชมหลายล้านบาทเลยในพื้นที่ขนาดนี้ผมเคยพาท่านผู้ชมไปดูที่ประเทศเวียดนามประเทศจีนแล้วเนี่ยต้นละ2 ล้านบาทนะครับเราก็ไปกอดมาแล้ว อายุประมาณ18 ปีแล้วเขาดูแลดีมากนะครับดินดีน้ำดีปุ๋ยดีแล้วก็ดูแลดีด้วยต้นมันใหญ่แบบประมาณคนโอบเนี่ยวันนี้สำคัญมากนะครับท่านผู้ชมวันนี้มันเข้าแก่นแล้วท่านผู้ชมดูตรงนี้นะอันนี้เราเจาะเมื่อกี้เลยท่านผู้ชมดูนะฮะ เนี่ยที่สีเข้มๆนี่ก็คือแก่นไม้ตรงนี้แหละที่เราจะขายนี่คือเขาเรียกว่าสินค้าที่เราจะขายเนี่ยตัวนี้ครับ คุณวิวัฒน์ครับเห็นแบบนี้แล้วมั่นใจไหมครับว่ามันเข้าแก่น
ครับ มั่นใจครับ
ไม่มั่นใจก็ต้องมั่นใจฮะ <laughs> เห็นขนาดนี้เห็นตามตาขนาดนี้อันนี้คือผมไม่ได้เจาะเข้าไปแบบสุดๆนะ
ครับ ครับ อืม
คืออันนี้เราเข้าไปเนี่ยเพราะว่าต้นมันค่อนข้างจะใหญ่ท่านผู้ชมนี่ดูต้นนี้นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางนี่อย่างน้อยนะครับก็มี 6-7 นิ้วอะตัวนี้ประมาณ6 นิ้วต้นนู้นนี่ประมาณ7 นิ้ว
ครับต้นใหญ่
นะอันนี้พูดถึงในเวลาแค่4 ปีนี่ถือว่าเร็วกว่ามาตรฐานนะครับเพราะปกติไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยจะโตเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่1 ปี 1 นิ้ว2 ปี 2 นิ้ว3 ปี 3 นิ้วแล้ว10 ปีเขาจะขายได้10 ปีก็คือ10 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลาง10 นิ้วตัวนี้ไป6แล้วอ่ะ มันจะเหลืออีก4 นิ้วมันจะขายได้พูดถึงนะฮะอันนี้คือเป็นขนาดที่ตลาดต้องการนะฮะผมมั่นใจได้ยังไงผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าตัวนี้นะครับที่คุณวิวัฒน์ถืออยู่เนี่ยตัวนี้คือ
อ๋อ
ไม้ฮวงหัวลี่อายุ10 ปีนะฮะที่ปลูกที่จังหวัดน่านท่านผู้ชม ดูลายไม้นะครับผมให้ดูลายไม้ สวยไหมฮะ เนี่ยลายไม้แบบนี้นะครับในประเทศไทยไม่มีไม้อะไรที่ลายแบบนี้เลยสวยงามแบบนี้ถามอาจารย์นพพรอีกท่านหนึ่งอาจารย์นพพรนี่เป็นตัวแทนของบริษัทหงมู่นะครับที่อยู่ที่เดิมบางนางบวชเลยอาจารย์นพพรเคยเห็นแก่นไม้แบบนี้ไหม
ไม่เห็นเลยนะครับ
เคยเห็นของจริงที่ผมเอามาให้ดูไหม
เคยเห็นที่ท่านเอามาให้ชมมาเห็น
เคยเห็น ใช่ แต่ยังไม่เห็นแบบนี้นะ
ใช่ใช่
ไอ้ท่อนนี้ผมอยากให้เห็นเพราะอะไรเพราะว่าไม้ต้นนี้เวลาเขาตัดนะฮะเวลาเขาขุดขายเขาจะขุดขายทั้งรากทั้งเง่าคราวนี้เขาจะเอาแซะเอากระพี้สีขาวด้านนอกออกตัวนี้มันก็จะมีกระพี้สีขาวเหมือนกันนะแต่เขาแซะออกแล้วเอาเฉพาะแก่นตรงนี้อันนี้กิโลกรัมหนึ่งครับเนี่ยตัวนี้คือ1กิโลกรัมมูลค่า500 บาทท่านผู้ชมตัวนี้ละ500 บาทคนที่ซื้อและซื้อเยอะมากด้วยเป็นล้านล้านกิโลเลยเนี่ยคือบริษัทหงมู่นะฮะบริษัทหงมู่แล้วเรามีบริษัทหงมู่เวียดนามนะครับบริษัทหงมู่ไหหนานในเกาะไหหลำประเทศจีนซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ที่มีหงมู่ไทยแลนด์มาทุกวันนี้ก็คือมันมีหงมู่เวียดนามหงมู่ไชน่าซึ่งพวกนั้นเขาเป็นตลาดมาก่อนนะครับเราจะเริ่มจากตลาดนะเราไม่ได้เริ่มว่าเอาไปปลูกมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาตลาดขายที่หลังไม่มีครับของเรานี่เริ่มจากตลาดเขาต้องการไม้ชนิดนี้นะฮะเพราะว่ามันสวยลายมันสวย แล้วมันแพงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งไม้อะไรที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ ทุกคนตอบตรงกันว่าไม้พยุง
ไม้พยุงครับ
แต่รู้ไหมว่าในตลาดจีนเนี่ยไม้พยุงไทยเนี่ยเป็นอันดับ5อันดับ1อันดับ2คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้แพงกว่าไม้พยุงไทย มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าไม้อะไรที่แพงที่สุดในประเทศไทยก็บอกตรงๆเลย ไม้ฮวงหัวลี่แพงที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ
เนี่ยไม้เนี่ยที่เห็นเขียวๆกันอยู่เนี่ยเขียวทุกอย่างในเนี้ยในสวนเนี่ยไม้อะไรที่แพงที่สุดในสวนนี้คือต้นนี้ คือต้นนี้เลยอันนี้เราพูดเกินจริงไหมฮะไม่ได้เกินจริงนะ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ในตลาดจีนนี่ถือว่าแพงที่สุดนะครับ Dalbergia odorifera ชื่อพฤกษศาสตร์นะ Dalbergia tonkinensis ก็คือ ไม้พยุงเวียดนามอันนี้ปลูกไหหลำหรือเวียดนามฮะ
ไหหลำ
ไหหลำ
ไหหลำเนาะไม่เป็นไรซื้อราคาเดียวกัน หงมู่ซื้อราคาเดียวกันนะครับ บริษัทหงมู่นี่ซื้อทั้งพยุงไหหลำพยุงเวียดนามแล้วกิโลกรัมละ500 บาทคิดดูว่าต้นไม้ต้นนี้เมื่อถึง10 ปีผ่านไปเนี่ย มันจะได้เยอะขนาดไหนแค่นี้500 บาทแล้วเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับแล้วจะบอกว่าไอ้ที่ยาวขนาดนี้นะเพราะมันแค่นี้ใช่ไหมมันเล็ก แต่ถ้ามันใหญ่หนาขนาดนี้มันจะสั้นเหลือแค่นี้แล้วนะ
อ๋อ
500 บาทอะ500 บาทมันเหลือแค่นี้คราวนี้ต้นหนึ่งเนี่ยสูงขนาดไหนเนี่ยไล่ขึ้นไปเลย
ตามน้ำหนัก
เฉพาะเง่ามันก็5 โลไปแล้วเพราะฉะนั้นจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าราคาประกันขั้นต่ำต้นละ 1,000 ถึง 20,000 บาทเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับไม้ชนิดนี้นะฮะแต่ถ้าเราปลูกอันนั้นคือ10 ปีนะ
ครับ
ผมจะบอกไว้ก่อนว่าตัวนั้น10 ปีแต่ถ้าเกิน10 ปีไปเนี่ยมูลค่าเพิ่มสูงมหาศาลอาจารย์นพพรแถวนี้มีคนปลูกเยอะไหมฮะ
มีเยอะครับแล้วก็ เจ้าโน้นจะปลูกเพิ่มอีกประมาณ5-6 ไร่ครับ
ครับผมเยอะมากเลยเนาะ
ครับ
ที่จริงแล้วท่านผู้ชมครับ77 จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนไม่ปลูกนะคุณวิวัฒน์ครับ
ครับ
ถึงวันนี้เนี่ยที่เห็นปลูกตัวนี้มาเนี่ยคิดว่าตัวนี้มันจะเป็น ไม้ที่มีคุณค่ามีราคาจริงไหมฮะ
ถ้าฟังอย่างนี้จริงครับตอนแรกก็ปลูกไป
ครับ
ประดับในสวนไปอย่างนั้นนะครับ40 ต้น
ครับ และคิดว่าที่ผ่านมานี่คือยังไม่ค่อยมั่นใจว่าใครจะซื้อใช่ไหม
คือระบบต้นไม้มันถูกหลอกกันเยอะ
ครับ
การติดตามการอะไรมันเยอะแล้วก็บริษัทหงมู่นี่ติดตามจริงๆ
เข้าใจครับ ครับ ติดตามครับ
ติดตามมาตั้งแต่แรกเลยมาเดือนนี้กี่ปีกี่ปีมาเป็นระยะระยะระยะ
ครับ ครับ
มาครั้งนี้มาเจาะอีกแล้วมาให้เหตุผลว่าเจาะเห็นแก่นไหมอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วที่แน่ๆเจ้าของสวนนี่เห็นแก่นแล้วใช่ไหมฮะ
เห็นแล้วครับ
ถ้าเห็นแก่นแล้วแสดงว่าชัวร์ท่านผู้ชม
ชัวร์ชื่นใจ
อย่างน้อยๆมีสินค้าละอยู่ในสวนเราเนี่ยมีสินค้า
ได้ตังค์ได้ใบนั้นอีกใบเนี่ยไอ้ใบที่
ได้ มันมีแน่นอน มีครับนี่เอกสาร
ได้มาครับได้
ได้แล้วใช่ไหมฮะแสดงว่ามันเป็นพยุงถูกกฎหมายนะแสดงว่ามันเป็นพยุงถูกกฎหมาย
คือมัน ใช่ ใช่
ต้นนะครับเวลาท่านจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่ปลูกไปเนี่ยผมจะบอกก่อนนะว่าไม้ที่มันแพงที่สุดในตลาดโลกเนี่ยไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงที่สุดในเมืองไทยมันก็ต้องมีกฎหมายควบคุมประมาณนี้
ใช่ใช่
ของมันแพงไง ถ้าของมันถูกนี่เขาไม่สนหรอกอย่างต้นฉำฉานะปลูกไปเถอะเขาไม่สนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันแพงมาปุ๊บอาจจะเริ่มมีปัญหาละเริ่มซอกเริ่มแซกเริ่ม
อืม
ยุ่งยากลำบากละท่านผู้ชม แต่นี่นะครับคือเอกสารพพ16นะอันนี้ของเรามีออกให้กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ
ใช่
ประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรท่านผู้ชมที่แน่ๆตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ถูกกฎหมายที่เกษตรกรสามารถที่จะเอื้อมถึงสามารถที่จะปลูกได้ท่านผู้ชมเมื่อก่อนเนี่ยเราจะทำของแพงๆสักอย่างมันเอื้อมไม่ถึงเห็นชัดๆเลยว่านี่เดิมบางนางบวชไม่ใช่ที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นคนสุพรรณนะฮะดูไว้นะครับว่าที่เดิมบางนางบวชนี่เขาปลูกได้เพราะฉะนั้นในพื้นที่ของเรามันก็ต้องปลูกได้สิ
ครับ
แล้วมันเข้าแก่นแน่นอนนะฮะมันยังไงมันก็เป็นที่พึ่งแน่นอนที่แน่ๆวันนี้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ เข้ามาติดตามนะครับติดตามผู้ปลูกเนี่ยเราไม่ได้มาเพื่อจะมาขายต้นกล้านะเรามานี่เพื่อติดตามว่าไม้อยู่ที่ไหนเราจะปักพิกัดไว้ สุดท้ายนะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรทุกอย่างอยู่นี่หมด
ครับ
ที่มานี่คือมาดูแลว่าปลูกแล้วมันได้ผลไหมมาติดตามว่ามันเข้าแก่นหรือเปล่ามาติดตามทุกอย่างถามว่าในอนาคตนี่เราซื้อไหมซื้อแน่นอนครับอันนี้ไม่ได้ถามนะบางคนนี่ถามว่าปลูกไปแล้วใครจะซื้อ ปลูกไปแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ขายปลูกไปแล้วใครจะซื้อปลูกแล้วจะเข้าแก่นไหมคำตอบทุกคำตอบมันมีทุกคำตอบหมดแล้วมีคำถามจากบริษัทถามคืนบ้าง มีไม้หรือเปล่า
เนี่ย
ครับ
ถามคืนด้วยถามคืน
มีไม้ขายให้หงมู่หรือเปล่า
เออ
มีไม้หรือเปล่าแล้วมีเยอะแค่ไหนมีเป็นล้านต้นก็ซื้อเป็นล้านต้น
แต่ชีวิตคนเราพอปลูกเข้าไปก็จะคิดเองเออเองคิดไปทางลบ
ครับ คือเขาเจอมาเยอะเข้าใจนะเจอมาเยอะแบบอย่างอื่นนี่
ว่า ใช่ คิดไม่คิดทางบวกกัน
มันไม่ชัวร์อย่างที่ว่าเจอมาเยอะเนาะตะกูยักษ์มั่ง อะไรหลายๆอย่างอะที่มาส่งเสริมให้ปลูกอะ
ใช่ปลูกกล้วยมั่งอะไรมั่งอะไร
ปลูกกล้วยมั่ง บอกส่งเสริมปลูกเรียบร้อยทำสัญญารับซื้อคืนเขาก็ฉีกสัญญา
อืม
กระท่อมเห็นไหมกระท่อมก็มาเห็นไหมโกโก้ก็มาอะไรก็มาเข้าใจนะฮะเข้าใจแม้แต่โดนมาตั้งหลายครั้งขนาดนี้แต่ถามว่าอันนี้4
เจอ ใช่
ปีผ่านมาบริษัทหงมู่ก็มาดูเหมือนเดิม ใช่ไหมฮะมาเจาะแก่นแล้วที่เราบอกเนี่ยบอกก่อนหน้านั้นว่า
ใช่
3-4 ปีมันเข้าแก่นนี่เข้าแก่นจริงไหม
จริงครับ
มันเข้าจริงนะฮะอันนี้คือของจริงที่เราเห็นด้วยตาเรานะและที่แน่ๆไม้พยุงใครก็รู้มันแพง ถ้ามันไม่มีตลาดมันไม่หมดป่าหรอกประเทศไทยอ่ะมันหมดป่าไปหมดแล้วมันมีคนซื้อ
ครับ
ตอนนี้มันกลายเป็นพยุงถูกกฎหมายนะตัวเนี้ยและเอกสารทุกอย่างนี่เอกสารทางราชการเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาปลอมแปลงกันได้นะแล้วผมมาพูดแบบนี้ถ้าผมพูดไม่จริงอ่ะ DSI มาแล้วเนี่ยตอนนี้คือเขาเห็นแล้วว่าพูดมันก็จริงนะมีหลักฐานมีของจริงทุกอย่างชัดเจน
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
โทรไปถามกรมวิชาการเกษตรก็ได้ว่าหงมู่นี่ขึ้นทะเบียนจริงหรือเปล่าก็จะส่งออกจริงหรือเปล่าบริษัทมีจริงหรือเปล่าไปดูนะครับและที่แน่ๆนี่เขาไม่ได้รออะไรนะเขารอไม้พวกท่านนั่นแหละแล้วเงินที่เข้ามาถึงประเทศไทยนี่ถือว่าสุดยอดนะถามว่าบริษัทหงมู่ได้อะไรมั่งเราก็ได้นะครับเรามีส่วนได้ประมาณสัก 10% ของมูลค่าแต่คราวนี้คนที่ได้เยอะที่สุดคือเกษตรกร คนที่ปลูกนี่แหละได้ประมาณสัก 80% อยากให้ท่านฝากถึงเกษตรกรทางบ้านนิดนึงครับว่าตัวเนี้ยมันน่าปลูกไหมฮะในทัศนะเลย
คือถ้าเป็นความคิดนะครับทีแรกก็เพื่อนก็มาแนะนำก็พอดีมีที่เมื่อก่อนเป็นดงมะกรูด
ครับ
นะครับปลูกมะกรูดขายใบนะครับก็เลยซื้อมาแทรกปลูก40บางคนที่เห็นก็หาว่าโดนหลอกมั่งอะไรมั่งเขาหลอกขายพันธุ์ขายอะไรครับ พอนานไปเขามาตรวจเป็นระยะระยะครับ มาแล้วก็มาบางทีก็มาพักที่รีสอร์ทผมเนี่ยครับ
ครับ
นี่นะมาพวกมาตรวจมาคุยกันชัดเจนครับ
ชัดเจนนะฮะ
ครับชัดเจนครับ
ไม่มีหลอกนะ
ไม่มี
ไม่รู้จะหลอกทำไม
มาไม่รู้กี่เที่ยวเลยครับ
ครับไม่รู้จะหลอกยิ่งอาจารย์นพพรนี่เจอหน้ากันเหมือนเป็นญาติกันแล้วเนี่ย
ครับ
บ่อยมากนะครับเพราะอาจารย์นพพรนี่ถือว่าเป็นตัวแทนของหงมู่เนาะตัวแทนก็ตั้งแต่แรกดูแลนะครับตอนขายอาจารย์นพพรก็ดูแลแน่นอนเนาะ
ครับตัวแทน ครับ
ครับผมก็ดู
ตอนขายเกษตรกรแล้วไม่
ตลอดไปครับตลอดไป
ครับแล้วที่แน่ๆชาวสุพรรณบุรีเชื่อใจได้นะครับถ้าอาจารย์นพพรนี่อยู่ที่ไหนถ้าอาจารย์นพพรแนะนำได้เลยใครสนใจติดต่อยังไง
สวัสดีครับ ผม นายนพพลอุ่นทรัพย์นะครับอยู่ที่ 85/1 หมู่ 3 ตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านที่ จะติดต่อผมนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0615591697 ครับผม ก็ติดต่อได้ ทุกเมื่อทุกเวลานะครับสนใจก็ติดต่อมาด้วยได้นะครับที่สวนรวยอุ่นทรัพย์นะครับ
ครับก็วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะที่มาร่วมรายการกับเรานะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้นะฮะมันเป็นไม้ที่แพงที่สุดนะฮะผมอยากให้ทุกคนคิดว่าเราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายปลายทางอยู่ที่ตลาดทั้งนั้น ท่านปลูกอะไรท่านก็ต้องขายสุดท้ายนะสุดท้ายปลายทางอยู่ที่ตลาดถ้าท่านตอบโจทย์ไม่ได้ว่าตลาดอยู่ไหนตลาดแพงขนาดไหนราคาเท่าไหร่ แล้วผลตอบแทนเท่าไหร่ท่านจะปลูกเลยครับถ้าปลูกอย่างอื่นไปนี่มันเสียพื้นที่นะเสียพื้นที่เสียเวลาคือพื้นที่เราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นพื้นที่เรามีจำกัดนะฮะ ต่อหน่วยพื้นที่เนี่ยเขาเรียกว่าใช้พื้นที่เท่ากันใช้เวลาเท่ากันเหนื่อยเท่ากันแต่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่านี่คือคำตอบของไม้ฮวงหัวลี่นะฮะไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านใดเชื่อตามนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ